ญาติโยมตอนนี้อาตมาก็ กำลังจะออกไป โครงการปันน้ำใจ นะซึ่งวันนี้ก็ จะออกไปช่วยเหลือ คุณโยมยายท่านหนึ่ง นะซึ่งประสบอุบัติเหตุรถชน นะซึ่งยายท่านนี้ก็ มีอาชีพเก็บขวดเก็บพลาสติก นะเก็บขยะขาย ถ้าใครเคยดูคลิปอาตมาก็จะเคยเห็นที่อาตมาเคยไปช่วยไว้ที่กลางทาง นะแล้วก็รู้ว่าท่านประสบอุบัติเหตุ รถชนนะแขนหัก นะไม่สามารถที่จะประกอบอาชีพได้นะเดี๋ยวอาตมาก็จะไปช่วย นะแต่ว่าวันนี้ไม่มีสิ่งของอะไรเดี๋ยวต้องไปซื้อก่อนนะที่ตลาด นะเดี๋ยวก็จะไปซื้อของแล้วก็จะ ไปนำนำสิ่งของไปมอบให้กับคุณยายท่าน อ้าวยาย จ้ะ เป็นไรอะยาย
แขนหักค่ะ
เนี่ยนะ
แขนกระดูกกระดูกแขนแตก
ที่ว่าที่ ที่ว่ารถชนนะ
จ้า
รถเนี่ยเหรอ
จ้า
อ๋อหมดเลยนะ
จ้า
อืมโอ้โหรถรถอะไรชนยายอะ
รถปิกอัพค่ะ
ปิกอัพปิกอัพปิกอัพชนเหรอ
จ้า
อ๋อกำลังไปทำอะไร
เก็บขยะ
เก็บขยะนะแต่ก่อนแต่ไอ้รถนี่มันพ่วงอยู่ใช่ไหม
จ้า พ่วงอยู่แล้วก็ถอดออก
เหรอไปเก็บขยะหลุดหลุดหลุดเลยเหรอ
ไม่หลุดถอดออกเพราะว่ามันติดกับรถเลยพี่
อ๋อ อ๋อ เออ ยายก็ทำมาหากินไม่ได้แล้ว
จ้าหาไม่ได้หลายวันเลย
อืมหลายวันเลย
รถก็ไปเสียอีก
จ้ะ ปกติ อ่ายายท่านจะ ไปเอาอาหารที่กุฏิ
จ้า
อ่าของอาตมานะ
จ้า
อ่าเวลาเที่ยงเที่ยง นะหลังจากฉันภัตตาหารแล้วอาตมาก็จะมีอาหารให้ยายแก
จ้า
นะตอนนี้ยายแกรถรถชนนะ
รถชนไม่มีรถไป
เออไม่มีรถไปแล้วแล้วก็ ไปผ่าตัดเมื่อไหร่เนี่ย
วันที่สิบสี่จ้ะ
สิบสี่นะ
จ้ะ
อ๋อสิบสี่ที่ที่ไหนอะ
หมอนัด โรงพยาบาลเสนา
โรงพยาบาลเสนาเนี่ยนะอ๋อก็ พอทราบข่าวนะว่ายายถูกรถชนนะ
จ้าจ้า
จ้ะเดี๋ยว วันนี้อาตมาก็มีสิ่งของมาให้นะ
จ้า
จ้ะจ้ะ เอามาเอาของมา อันนี้เป็นอาหารสดนะยายนะเป็นอาหารแกงขนมนะ
จ้าขอบคุณมาก
ก็ อ่ะกินได้เลยนะอันนี้นะ
จ้ะ
อ่ามีอาหารสดมาด้วย เดี๋ยวล่วงนะ อ่ะแล้วมีของแห้งมาอ่ะข้าวสารมาวาง วางเนี่ยวาง อ่าข้าวสาร มาข้าวสารเอาไปสองถุง น้ำมา น้ำมา วางวาง น้ำ อ่ะน้ำมา น้ำมาอีก น้ำมา วาง อ่าน้ำมาเอามาไข่ไข่ไก่ มาส่งมานี่ อันนี้ไข่ไก่นะยายนะ
จ้ะ
ไข่ไก่ปลากระป๋องส่งมาใส่ถุงมาเลย อ่าปลากระป๋องนี่ เอาไปยี่สิบเลยนะ
จ้ะ
ยี่สิบกระป๋อง มา อันนี้นะกุนเชียงนะ กุนเชียง อ่ากุนเชียงสองโล ก็น้ำมันน้ำปลานะน้ำตาลนะซอส อ่ามาม่า มาม่ามา อ่ามาม่านะอ่าของแห้งนะ
จ้ะ
ยายเอาไว้นั้นได้ไว้ได้ไปทำมาหากินไม่ได้นะอันนี้นมให้ให้หลานด้วยนะ
จ้ะ ค่ะ
อ่านมให้หลานด้วย นมให้หลานด้วย อันนี้ก็เป็น อ่า พวกครีมอาบน้ำยาสระผมนะ
จ้ะ
แล้วก็น้ำยาล้างจานนะ
ค่ะ
จ้ะเอามาให้ยายเยอะเลยนะ
จ้ะ
ทำทำมาหากินไม่ได้แล้วเนี่ย ไปเอาอาหารไม่ได้นะเดี๋ยว ให้ช่วยยายไว้หนึ่งพันบาทนะ
จ้ะ
ยายก็ดูแลตัวเองด้วยนะ
ขอบพระคุณนะคะ
จ้ะจ้ะ อ๋อก็ไปไปเอาอาหารไม่ได้แล้วนะ
ทำไปเอาไม่ได้เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวหายเมื่อไหร่ก็ไปเอาแล้วกันนะยายนะ โอเคจะ
ต้องรอทำรถก่อน ตังค์ก็ยังไม่มีเลย
<laughs> โหรถพังเยอะด้วยนะ
ทำล้อ จ้ะ
อ่ะเราไปได้ก่อนนะยายนะ
จ้ะ ขอบพระคุณมากนะคะ
ท่านใด ที่ได้รับชมแล้วได้ช่วยกดติดตามช่องหรือกดถูกใจ เพื่อเป็นกำลังใจ ในการทำงานของทีมงานปันน้ำใจและมีส่วนในการช่วยเหลือผู้ยากไร้ผู้พิการผู้ป่วยติดเตียงต่อไป